สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวเฮ็ดปี้งไก่ ปี้งไก่ให้แม่กินเด้อมื้อนี้เด้อ
ปิ่นโตพี่น้อง
ปิ้งไก่ตัวหนึ่งให้แม่กินสะอ่นเพิ่น
เปิดแฟลชแน่มันจังหุง สวัสดีสบายดีจ้าเบิ่ง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ในคอกนี่แหละ ย่างมันแหมๆ สุกๆ อีแม่เรามักสุกๆ แหมๆ
แม่จะกินไก่วันนี้ แบบเป็นปิ้งไก่ให้แม่กินแน่ ว่าจะกินปิ้งไก่ เพิ่นก็เลยจัดให้แม่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่ง
นี่ก็เครื่องในมัน
มันไม่สุก แต่แซ่บพอดีกินส่ำนี้ แล้วเรียบร้อย ปิ้งไก่แม่มอน มาแซ่บๆ กันเด้อจ้า ฮะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อ ปิ้งไก่โตเป็นไง
ฉีกเลย น่าจะสุกไปหลายอย่างแต่เฮิงเลย เป็นมืด
เออ เฮ็ดแต่เว็นก็เป็นมืดนะ คันเฮ็ดค่ำแหน่เลิกแต่กิน
แต่บ่ทัน
มา แซ่บๆ นำกันเด้อ
บ่ทันมืด
แต่ว่าเกินแล้วอยู่เนาะ
ทุกคนอิ่มเบิดละได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดให้แม่กินโดยเฉพาะ
เจ้ากินหยัง กินปลา ตำหู
ปลาหมึกตำหู
ปลาหมึกตำหู เอ้ย เฮ็ดหยังเด้อีพ่อเอ้ย แกบวงแล้วนะ กินแล้วก็สิเมือเฮือนเลยพี่น้อง ค่ำก็สิเมือเลย
อ้าว คือว่านั่นน่ะ เจ้าบ่ย้านบ่
ย้านดอก รถทุกทาง
กินแหน่ผักนะ ผักใบเขียว ป้า ฮ้อนเอาเลยอันนี้
ฮ้อนเหรอ
อาบน้ำแล้วก็สลิปปะห้องก็บ่ไหวดอก ฮ้อน
เปิดแอร์ก็หนาว เปิดพัดลม
เปิดแอร์ก็หนาวได้
เปิดแอร์อะไรก็หนาว
ก็หนาวหนาวแล้วก็เปิดแอร์ ปิด โอ๊ย เปิดพัดลมดีกว่า หนาวแค่เด็ก
ปิดเปิดพัดลม ป้อนข้าวเลยบ่ มาหน่อย
เรากินนมเลย
กินนมหรือบ่อยากข้าวแล้ว กินบ้าง หืม อันนี้ไม่เอาสิหันยะ เอาสินะ มาเลย
บ่กินดอก บ่ให้กินแล้วซี้นไก่
นะ เดี๋ยวนางงอ แล้วละกิน ขันอยากงางมาดูดอก
ย่างมาอีกมันอยาก
มันซื่อๆ นั่นนี่แหละ แล้วละ ต้องฮ้อนเลยได้มื้อนี้นะ
ฮ้อนเหือ
น้ำก็ยังฮ้อนอยู่
เปียกเปะอยู่เลย
ขี่รถเมื่อไหร่ก็เย็นจ้อยๆ ดอก
ไปหาเพื่อนเอา
เมื่อคืนนี่อากาศพอดี พอดีเลย เป็นฮ้อนไปได้เลย พอได้เปิดพัดลมเมื่อคืนนี่ อากาศพอดี
เปิดพัดลมก่อนเมื่อคืน ไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้เปิด มันอากาศเย็น อ้าว แต่พอยัง
ลงๆ ก็อิ่มพี่น้องเว้ย
ลุงก็บ่อยากปิ้งไก่
ก็ดียา
อ่ะ อ่ะ ขึ้นมา อ่ะ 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 นี่ อุ้ย บ่อยากขยะนะ
ฮะ เห็ดอวกเลย
โอ้ย แปะเฉยๆ กะ เพิ่นจะเอาเข้าปาก เฮ้ย อ้วกเอ๊ะ
อ้วกขี้เดียด
เจ๊งมันก็
ขี้เดียดนะ ขี้เดียดแนวกิน
แซ่บเด้ กินข้าวกับแกล้มร้านนี่ แซ่บเด้ แซ่บเด้ แซ่บเด้
เบิ่งแล้วก็มาเห็นนะ ได้ไหม ดมมือมาดมมือ ดมมือดมมือ คนขี้ดื้อ
เด้งมาก่อน เจ้ามาก่อน
มันเห็ดเป็นตาซังเป็นหยัง มาลงมา
ไปก็ผูกก่อนนะ
ตัวผู้ แซ่บอยู่บ่แม่ แซ่บเลยเนาะ กินหลายเติบ ยัง สี่
บ่สุก
สุก
บ่สุก บ่สุก แซ่บ บ่เค็ม บ่เค็ม
ปิ้งกว่านี้ก็ไหม้แม่เอ้ย ดำ ขนาดนี้ข้อยก็ว่ามันแหมแล้วทางนอก มันสุกแล้ว แต่มันบ่แหมฮอดข้างใน เจ้ามักแห้งๆ นั่นแหละ ดำแม่เอ้ย ไปปิ้งกว่าเฮิงกว่านี้อีก
มันแห้งเหลืองๆ เลยคนน่ะ มันหากินบ่เหลืองๆ มัน เป็นจังได๋ หือ บ่ หือ เป็นจังได๋ คือบ่กินปิ้งไก่ฮะ บ่แม่
มันบ่ได้อยากอาหารนะเด็กน้อยซุมื้อ เขาละอุกอ่าง
ได้กินข้าวลาบบ่ กินข้าวซีอิ๊วบ่ หือ กินข้าวซีอิ๊วบ่ เอาไปค้างนะ เปียกมาเลย เออ ป้า ฮ้อนเลย เหือหน่อยเหือหยังพี่น้องเอ้ย มันข้าวเหือหน่อยเหือหยัง ปิ้งหมดแล้วนี่มื้อนี้ เอาไปปิ้งรถ เอาไปปิ้ง
ปิ้งกับมื้ออื่นพุ่นแหละแม่ ไผสิมาเผา แล้วข้อยสิไปอาบน้ำ แล้วข้อยก็สิ
ไปหาเด้อ ไปหาเด้อ
เออ ข้อยเมื่อยแล้วได้นี่
ข้อยปิดคลิปแล้วก็ไปอาบน้ำซะ
แต่หัวค่ำกูได้ ข้อยเมื่อยแล้ว เจ็บปวดแอวนี่
เฮ้ย บ่ฮอด 10 ก็ได้นะ
เก้าปลาย
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเลย กินข้าวนะ กินข้าวฮ้อนนี่บ่คักเลย
บ่คัก
อ่ะ คลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย
มันฮ้อนนี่พี่น้อง ฮ้อน มันอ้าว อารมณ์ก็สิบ่ค่อยดี มันฮ้อน
ฮ้อน